ชื่อ
ชื่อนางสาวนันทิกาเลี่ยมเพชรรัตน์ค่ะมหกทับสองเลขที่สิบค่ะ จะร้องเพลงดิฟหาอนุพันธ์ค่ะ <laughs> การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้องดิฟหนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงมีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y หนึ่งเท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x หนึ่ง ดิฟตัวเลขได้ศูนย์ดิฟ x นำมาคูณได้หนึ่งดิฟ x กำลังสองสามหรือมากกว่านั้นตบแล้วลบด้วยหนึ่งดิฟของผลคูณพระเจ้าพระคุณหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ดิฟของผลหารล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารหารด้วยล่างกำลังสองยังยังไม่พอเราต้องดิฟต่อไม่ท้อไม่ท้อ ดิฟกำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องต้องพหุนาม ตบลงหนึ่งไม่ยั้งดิฟต่ออีกครั้งดิฟในวงเล็บ ดิฟขั้นสูงอย่านั่งตบยุงดิฟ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  <laughs>